สนับสนุนโดย โตโยต้า ถนนสีขาว ถนนแห่งน้ำใจ ถนนแห่งความปลอดภัย
ตอนนี้นะครับผมภารกิจแรกนะครับก็สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมไปแจกการ์ดให้คุณนานาไรบิน่า
ใช่ครับ
แต่สำหรับภารกิจที่สองผมบอกได้เลยว่าคุณผู้ชมครับหินแน่ๆสำหรับของคุณวุ้นเส้นนะ
จะขนาดนั้นเลยเหรอฮะในวันนี้เหรอ
ถูกต้องครับผม และภารกิจของเรานะครับภารกิจที่สองจะหินขนาดไหนอยากให้คุณผู้ชมไปติดตามครับจุ้ยจัดการ
พี่บุญเหนื่อยเปล่า
เหนื่อย
เป็นไงบ้างเพื่อนๆตื่นเต้นไหม
<laughs> ไม่เหนื่อยหรอก ตื่นเต้นเหมือนกัน
เจอใครบ้าง
ไม่วันนี้ไปเจอนานาคนเดียวแล้วก็ฝากสมมุติแบบอย่างจะมีของของเพื่อนๆพวกไทเทเนียมพวกแบบว่าเอ่อดีเจเวอร์จินอะไรอย่างเงี้ยก็จะฝากนานาไป
อ๋อ อ่าในแก๊งของพี่นานาก็ฝากพี่นานาไป
เพราะว่าเราต้องเจอแบบพวกเพื่อนๆสนิทเราอีกทีนึงเขาจะจัด hen night แบบเป็นปาร์ตี้ให้
เอ้ย
เออเดี๋ยวให้วันนั้นทีเดียวอะไรอย่างงี้
อ่า อ่าฮะ แล้วปกติเนี่ยค่ะจากทองหล่อบ้านพี่บ้านคอนโดพี่วุ้นอยู่แถวทองหล่อแล้วต้องเดินทางไปชนวีซึ่งอยู่ที่
ใช่ค่ะ สยามเนี่ย
Discovery เหรอะคะ
สยาม Discovery นะคะก็จะแบบส่วนใหญ่ก็จะไปแบบขับรถไปเพราะว่า จริงๆเวลาวุ้นทำงานอะของมันเยอะไงจุ๋ยนึกออกป่ะแบบบางทีเปลี่ยนรองเท้าเสื้อบางทีแบบไม่สวยเราเอาเสื้อของเราไปแล้วก็แบบมีติดในรถไว้มันก็แบบปลอดภัยไง
อ๋ออ๋ออ๋อ
เออก็เลยแบบ
อ๋อก็เลยขับรถไปสะดวกกว่าดีกว่านั่งรถไฟ่ฟ้าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแล้วเคยเจอแบบพวกแบบรถติดเฮ้ยเขาแบบสุขุมวิทที่เขายอมแพ้นะ
ใช สะดวกกว่า เคยสิจ๊ะ เคยมีครั้งหนึ่งสามชั่วโมง
เออติดอะไรตอนนั้น
ไม่รู้ตอนนั้นมันแบบเกิดอะไรเขาปิดถนนหรืออะไรสักอย่างเนี่ยจำไม่ได้แล้วแต่แบบคือคือโชคดีที่ตอนนั้นเนี่ยทุกคนที่ที่ที่กำลังจะไปงานเดียวกันอะรถติดหมด
ค่ะ
ก็เลยเลื่อนงานแบบว่าเหมือนงานก็เลยเลทขึ้นมาอะไรเงี้ย
แต่ถือว่านะถ้าเกิดสมมติเราจะไปไหนเรามีการวางแผนก่อนเนี่ยมันจะทำให้เราได้ไปได้รวดเร็วขึ้นเอาละค่ะถ้าอย่างนั้นนะคะมาถึงภารกิจนะคะของนักวางแผนที่ดีค่ะพี่วุ้นเส้นจะต้องไปทำงานให้ทันบ่ายสามโมงนะคะที่
ใช่
Channel V
อืม
ซึ่งเราก็มีเวลาไม่มากดังนั้นในการวางแผนเส้นทางก็คือถือว่าจำเป็นมากๆเราควรจะใช้ตัวช่วยอะไรดีพี่วุ้น
ใช่ ถูก นี่เลยเราที่เราอยากรู้ก็คือรถจะติดตรงส่วนไหนบ้างเราจะได้เลี่ยงเส้นทางนั้นได้นะคะพี่ก็ดูนี่เลย
อ่าค่ะ
traffic information นะคะเขาก็กำลังค้นหาอยู่ว่าเราอยู่ที่ไหนตอนนี้
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จุดมุ่งหมายของเราก็คือแถวสยามใช่ไหม
อือฮึอือฮึ
นี่เลยแล้วก็เข้าไปดูตรงนี้นี่ตรงนี้รถเยอะ
นี่สีแดงนี่คือแบบ
สมมติสมมติอ่ะเดี๋ยวยกตัวอย่างให้ดูการจราจรหนาแน่นที่เส้นเพชรบุรีเราก็ควรจะหลีกเลี่ยงทางนี้เราก็อาจจะไปสุขุมวิทแทนแล้วอีกอย่างหนึ่งคือเราสามารถดูได้ด้วยอ่ะ
ติดเหรอ เขาเป็นกล้องเหรอ
เออเขาเรียกว่าจะมีกล้องวงจรปิดที่เราจะเห็นปริมาณรถแถวนั้นได้เลย
โอ้เก๋อะ
ดูตรงไหน อ่านี่นะพอเข้าไปดู
อ๋อจุดฟ้าๆนี่จะเป็นสัญลักษณ์รูปกล้อง
เราก็คลิกเข้าไป
เมื่อกี้กดเข้าไปแล้วกลายเป็นภาพจริงเลยค่ะคุณผู้ชม
ใช่ นี่นี่ไงเราก็จะเห็นเราว่าเนี่ยตรงตรงเส้นเนี้ยไม่ติดเลยรถแบบ
เฮ้ยเจ๋ง
ภารกิจที่สองของนักวางแผนการเดินทาง คุณวุ้นเส้นต้องขับรถไปทำงานที่ Channel V สยามเซ็นเตอร์ ย่านที่การจราจรติดขัดทั้งวัน แต่เธอจะต้องไปให้ทันภายในเวลาบ่ายสามโมง มาลุ้นกันว่าเธอจะไปทันไหม กับเส้นทางที่เลือกไว้แล้ว
ตอนนี้ค่ะเรากำลังมุ่งหน้าไปทางสามแยกพร้อมพงษ์ซึ่งปกตินะ ถ้าบางมาเราไม่ได้เลือกเส้นทางนะ แล้วถ้าเกิดเจอเพชรบุรีติดนะ แยกเนี้ยติดลืมก็ต้องมาลุ้นกันว่าจะได้ผลหรือเปล่า เออจากการลุ้นนะ ตอนนี้ค่ะถือว่า ฉิวมากค่ะคุณผู้ชม พี่วุ้นเลือกเส้นทางได้ถูก
นี่ไงเรามาถึงเร็วมากอะไม่ติดเลยอะใกล้ถึงแล้วนะเนี่ย
อ่า นี่เรากำลังจะเลี้ยวเข้า
เดี๋ยวเรากำลังจะเลี้ยวซ้ายทะลุพารากอนไป
ค่ะเอาละค่ะ ตอนนี้ก็ถึงหลังพารากอนแล้วนะคะ อย่างรวดเร็ว
เย้
คาดว่าหาที่จงที่จอดทันเวลาบ่ายสามอย่างแน่นอน
ทันนี่กี่โมงแล้วอะโอ้ยสองโมงกว่าโอเคสบาย
เอ อ
เฮ้ยเรามีเวลาทำอย่างอื่นด้วยอะจุ๋ย
ช้อปปิ้งมา
เออนิดนึงบ้า
สดีเหรอ
มาถึงภารกิจที่สองแล้วนะคะ ตอนนี้วุ้นมาทำงานนะคะที่ Channel V Thailand นะคะ ก็มาตรงเวลามากๆเลยนะคะ ยังไงวุ้นขอตัวเข้าไปทำงานก่อนแล้วกันนะคะ แล้วเดี๋ยวไปดูกันว่าวุ้นจะทำงานยังไงค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Channel V Thailand เมโลสโมสรนะคะ สโมสรของคนรักดนตรีและศิลปะค่ะ
อืม
ก็ถือว่าสำเร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เสร็จก่อนเวลาที่เรากำหนดไว้ด้วยซ้ำเลย ก็สุดยอด นี่ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีนะฮะสำหรับการวางแผนก่อนการเดินทาง
คุณวุ้นเส้นนี่ยังไม่เสร็จนะยังมีภารกิจกับเราอีกใช่ไหม
ฮะ ใช่ครับ
แต่ว่าตอนนี้นะครับผมไปพบกับเรื่องราวดีๆที่ห่วงใยโลกสังคมและสิ่งแวดล้อมของเราดีกว่าครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะผลงานสวยงามที่เห็นอยู่ด้านหลังแอนเนี่ยนะคะล้วนแล้วแต่เป็นผลงานของน้องๆเยาวชนที่ชนะการประกวดวาดภาพระบายสี Toyota Dream Car Art Contest สองพันสิบเอ็ด ในหัวข้อรถยนต์ในฝัน อีกหนึ่งกิจกรรมดีๆที่ทาง Toyota ได้จัดขึ้นเพื่อเปิดโอกาสให้น้องๆได้แสดงออกในเรื่องของความคิดและจินตนาการผ่านงานทางด้านศิลปะค่ะ และนอกจากนี้เนี่ยนะคะ ยังเป็นการกระตุ้นและส่งเสริมให้น้องๆเนี่ยได้มีความสนใจในเรื่องของเทคโนโลยียานยนต์ในอนาคตอีกด้วยค่ะ Toyota Dream Car Art Contest สองพันสิบเอ็ด เป็นโครงการที่จัดขึ้นมาโดยได้มอบทุนการศึกษาให้แก่ผู้ชนะกว่า สองแสน บาท ซึ่งการแข่งขันจะแบ่งออกเป็น สาม รุ่นอายุ ก็คือต่ำกว่า สิบ ปี สิบถึงสิบสอง ปี และ สิบสามถึงสิบห้า ปี โดยในปีนี้มีการส่งผลงานเข้าร่วมประกวดมากถึงกว่า สองหมื่น ผลงานเชียวค่ะ และที่สำคัญนะคะ เรายังได้รับเกียรติจากผู้ทรงคุณวุฒิที่มีชื่อเสียงและมากด้วยประสบการณ์ด้านศิลปะ มาร่วมเป็นคณะกรรมการในการตัดสินการประกวดครั้งนี้ วันนี้ค่ะ ทางโตโยต้าเขาได้มีการประกาศผลและมอบรางวัลให้กับผู้ชนะทั้ง สิบห้า คนที่อาคาร The Star by Toyota สยามสแควร์ค่ะ และผลงานของน้อง ๆ ทั้ง สิบห้า คนที่ได้รับคัดเลือกในวันนี้ จะเป็นตัวแทนจากประเทศไทยไปร่วมประกวดกับผลงานกว่า เจ็ดร้อย ชิ้นจากทั่วโลก ซึ่งจะจัดขึ้นในเดือนสิงหาคมที่ประเทศญี่ปุ่นค่ะ และแอร์อยากจะบอกคุณผู้ชมว่าเมื่อปี สองพันสิบ ที่ผ่านมา เด็กไทยของเราสามารถคว้ารางวัลใหญ่ระดับโลกมาได้ถึง หก รางวัลเลยค่ะ ซึ่งนับเป็นประเทศที่มีผลงานชนะการประกวดมากที่สุดเลยล่ะค่ะ ความพิเศษอีกอย่างหนึ่งของการประกวดในครั้งนี้นะคะ นอกจากจะเป็นการโชว์ฝีไม้ลายมือทางด้านศิลปะและการวาดภาพของเด็กไทยให้กับนานาประเทศได้เห็นแล้ว หากผลงานชิ้นไหนค่ะที่ได้รับรางวัลตั้งแต่อันดับที่ หนึ่ง ถึงอันดับที่ สาม ในเวทีระดับโลก เจ้าของผลงานและผู้ปกครองเนี่ยก็จะได้รับรางวัลและได้ทำกิจกรรมพิเศษกันถึงประเทศญี่ปุ่นเลยล่ะค่ะ โดยทางโตโยต้าเนี่ยเขาก็จะเป็นผู้สนับสนุนค่าใช้จ่ายในการเดินทางทั้งหมดเลยล่ะค่ะทราบมาว่าปีนี้เนี่ยมีน้องๆที่ให้ความสนใจและร่วมส่งภาพเข้าประกวดเป็นจำนวนเยอะกว่าปีที่แล้วเยอะมากๆไม่ทราบว่าคุณวิเชียรรู้สึกยังไงบ้างคะ
ภาพเนี่ยจำนวนส่งมามากหลาย ๆ จังหวัดทั่วประเทศเลยนะครับ แล้วก็ความคิดสร้างสรรค์ในเรื่องของคุณภาพที่เขาส่งมาเนี่ยมีคุณภาพที่มากขึ้นมากขึ้นนะครับปีนี้เราส่งไปเราเชื่อว่าฝีมือเด็กไทยเราเนี่ยมีจินตนาการแล้วก็สามารถที่จะรังสรรค์ภาพและผ่านความคิดไปสู่ภาพสีต่างๆเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็น่าจะกวาดรางวัลมาอีกเช่นเคยนะครับ
ได้ประสบการณ์ค่ะ สนุกมีกิจกรรมอะไรหลายอย่างให้เราทำเป็นกิจกรรมที่มันดีแล้วก็มีประโยชน์เงี้ยเอาไปเล่าให้พ่อให้แม่ฟังได้เงี้ย
เราจะไปประกวดในระดับโลกแล้วเรามีความคาดหวังยังไงบ้างคะ
ก็คาดหวังได้ระดับโลกครับ ได้ไปรับรางวัลที่ญี่ปุ่นครับ
อยากได้ที่หนึ่งเลย
ครับ
ผลงานของน้องๆเหล่านี้นะคะ เป็นผลงานคุณภาพที่ทำให้เราได้เห็นว่าเด็กไทยของเราเนี่ยนะคะ มีความสามารถและมีความคิดสร้างสรรค์ในด้านศิลปะที่ไม่แพ้กับประเทศไหนในโลกเลยล่ะค่ะ ปีนี้นะคะ เราคงต้องมาลุ้นกันแล้วค่ะ ว่าเด็กไทยของเราจะสามารถคว้ารางวัลในเวทีระดับโลกได้ทั้งหมดกี่รางวัล ยังไงแอร์ก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับน้องๆทุกคนด้วยนะคะ ห้าสิบ ปีโตโยต้าร่วมทางตลอดมา เคียงข้างตลอดไป